สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม GunBike2t chanel นะ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ เนื่องจากว่ารถเข้าเยอะจริงๆ NSR เข้าทีเดียว 5 คันเลย ตากลม 4 ตาเหลี่ยม 1 นะครับ ก็แยกทุกชิ้น เดี๋ยวเราจะเดินวนรอบๆให้ดูเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็ตาเหลี่ยมคันแรกนะ กล่องไฟกล่องวาล์วมี ครับ แยกทุกคัน มีตากลม ตาเหลี่ยม ตากลม ตากลม ตากลมนะครับ ก็แยกขายทุกคันเลย ชอบคันไหนก็ ถามได้นะครับ ไม่ ขายทุกคันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะคลิปนี้คลิปสั้นๆกี่นาทีนาทีเดียว ก็แยกทุกคัน เดี๋ยวเราจะทำคลิปหน้าคลิปแยกแล้วกันว่าแต่ละคัน แยกอะไรยังไงนะครับ ชุดนี้ชุดล้อขายแล้วนะ เดี๋ยวจะถอดวันนี้ให้เขาจะรื้อวันนี้คันนี้ โอเค ก็เท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอบคุณครับ